การตรวจคัดกรองโครโมโซมของตัวอ่อน คือการตรวจคัดกรองความผิดปกติของโครโมโซมก่อนฝังกลับเข้าสู่โพรงมดลูกค่ะ มีความแม่นยำสูงถึง 95-97% นะคะ ขั้นตอนก็คือหลังจากที่เก็บไข่และยิง ICSI พี่ๆนักวิทยาศาสตร์จะเลี้ยงตัวอ่อนจนถึงระยะบลาสโตซิส จากนั้นก็จะทำการตัดเซลล์ที่จะเจริญไปเป็นรกออกมาประมาณ 5-10 เซลล์ เพื่อทำการนำไปส่งตรวจ PGT-A หรือตรวจโครโมโซมตัวอ่อนต่อไปค่ะ ระยะเวลาในการรอผลตรวจจะอยู่ที่ประมาณ 7-10 วัน ซึ่งการตรวจนี้จะช่วยคัดกรองกลุ่มอาการที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมตัวอ่อน ทำให้ช่วยเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ ลดความเสี่ยงในการแท้งบุตร และช่วยให้การฝังตัวอ่อนมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นนั่นเองค่ะ N.I.C IVF Clinic มีเจ้าหน้าที่ นักวิทยาศาสตร์ และคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ ที่จะคอยดูแลคู่สมรสที่มีภาวะมีบุตรยาก ทั้งการรักษาที่ตรงจุด และห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่ได้มาตรฐาน อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมดูแลทุกท่าน เพื่อเติมเต็มให้ครอบครัวของท่านได้สมบูรณ์ค่ะ สนใจทำนัดหมาย แจ้งพวกเราได้เลย แล้วพบกันนะคะ